MinORu Hoodie MinORu Legging MinORu Mini 14 และ MinORu Pack 19 พฤษภาคม 2564 วางจำหน่ายพร้อมกันทั่วโลก
คาราเมล
เพราะว่าอันเนี้ย
แค่คาราเมลอะเฉยๆดิคาราเมลเดี๋ยวไม่เอาคาราเมล
ไอ้ปื้มมันไม่สนใจวันนั้นปล่อยไปเถอะนั้น ไม่สนใจวะ
เฮ้ย
คิวมันเยอะคิวมันเยอะ
คุณอ่านที่บิตด้วยนะครับผมแล้วอีก1,000 บิต ก็จัดให้
กูไม่มี quest เหี้ยอะไรพวกมึงเลยวะ
ไอ้บอย
ว่า
กูได้ quest ว่ะ
quest อะไรอ่ะ
เกมนี้แชมป์ แล้วก็คนดูเราอ่ะ4ช่องอ่ะรวมกัน 4,000 คน
เออ
ได้ 4,000 ดวง
ของผมก็ 80,000 แล้วอ่ะพี่
เฮ้ยรออีกหน่อยดิเขาไม่รู้ว่ากูเล่น PUBG คนเลยมันน้อย จะได้เงินตามคนดูใช่ไหม
ได้แต่ต้องแชมป์นะ
เออ
ไม่ใช่ปัญหา
ต้องแชมป์นะเออ
คนดูผมเล่น PUBG แล้วคนดู
เฮ้ยไม่นึงนะบท
แล้วพี่ประกาศทางนี้ไม่ได้ยินยังไง
มีคนบทมีคนลงปะ
ไม่เห็น
ทำไมเสียงมันดูก้องๆวะ
ไม่น่ามีอ่ะ
อ๋อไอ้ปื้มสะท้อน
ว่า
เออได้ยินนะพี่กิน
เชียร์ยูโรเชียร์ยูโร
ไม่เสียงพี่บอยยังเข้าเลยปื้มเสียงมันดูดเออดูดจริง
ใช่เหรอ
เหรอ
<laughs> เหรอเหรอ
แปลกนะเว้ยไมค์แต่ละวันแม่งไม่เหมือนกัน
เออ ถามพี่กินเนี่ยหูกูไม่เหมือนกันทุกวันนะกูปรับทุกวันนะ setting
ไม่บี
อ้าวเหรอ
อันเนี้ยเป็นที่หูมึง ปกติอ่ะคือถ้ามันเกิดจากอุปกรณ์
ไม่
gaming gear เนี่ย
อุปกรณ์นี่เนี่ยวันนี้ผมปรับ50นะเว้ยพี่กิน
ถ้าเป็นที่อุปกรณ์
ข้างนอกไม่ 40
ถ้าเป็นที่อุปกรณ์กูเข้าใจ
ไม่หรือว่ากูเริ่มหูตึงแล้ววะ
กูว่า ไอ้เหี้ยคือถ้ามันเป็นที่อุปกรณ์เนี่ยกูจะไม่ว่าเลย
Microphone muted.
ไอ้เหี้ยไปที่หูตัวเอง
เปิดบอทดิรออะไรอ่ะเฮ้ย
Microphone activated.
รอเปล่า กำลังไปช่วยกำลังไปช่วย เออไปกำลังไป
มันยังไม่ข้ามมาบี ตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียวพี่ เหี้ย ล่าข้างหัวกูเหรอไอ้สัตว์
มันมี smoke ซ้ายนั่นคืออะไรอะ
พวกกูเยอะนะ สมองของมันหมดเลยพี่สมองของมันหมดเลย
กูดูจุดไปก่อน อยู่บ้านหลังไหนบี
ล่าสุดอยู่ขวาพี่ขวาสุดอีกสุดตรงนี้
โอเคโอเค
ขึ้นมายิงผมบนเนินเลย
เดี๋ยวพี่
ชั้นสองบ้านชั้นสองบ้านขวาสุดเห็นแล้ว
โอเคบ้านเหลืองใช่ไหม
ใช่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 บ้านเหลือง
รู้เรื่องรู้เรื่องรู้เรื่องพี่จอด
ระวังเพื่อนมาช่วยนะเว้ยระวังเพื่อนมาช่วย
ไม่บอยกูว่ามึงอะวิ่งข้ามมาเลยได้ปะหมายถึงว่าข้ามมาชิดบ้านนี้ใช่ปะแล้วกูอะจะไปจอดเดินตามตรงนี้ชิดกำแพงมันเลย
โอเค เจ๊เคนี่ของใครบี
ไอ้แค่ของมันพี่อยู่ชั้นสอง อยู่บ้านมาส้มเลย
ไอ้ปื้มไอ้บีช็อตเนี้ยกูบอกเลยว่าโลกต้องจำว่ะตอนแรกกูว่ากูจะทิ่มแบบง่ายๆอะอยากให้โลกมันจำอะ
ว่าไงพี่ ทำไมวะพี่ เย็นลือเย็นลือไม่โผล่แล้วรออะไรอ่ะ
ไม่พอ
ผมว่าอยู่ชั้นหนึ่งแล้วพี่กินคนเดียวนะ ผมข้ามไม่ได้พี่กิน
รออยู่
ผมต้องสโมคข้ามอ่ะ รอสโมคแตกก่อนพี่กิน
หลังบ้านไอ้อยู่ชั้นหนึ่งบ้านกลางชั้นหนึ่งที่มีชั้นเดียวอ่ะ
บ้านกลางบ้านเหลืองอ่ะพี่บ้านสีเหลืองเหรอ
สีเหลืองใช่ไหมพี่บอย
เออบ้านสีเหลืองบ้านข้างๆข้างๆสองชั้นอ่ะมันเพิ่งเข้าไปเลยเมื่อกี้
ติดหน่อยติดหน่อย
ติดตามมา
ไว้กูระเบิดโทษที กูระเบิดโทษที
โทษทีนะ
โทษที
ง้างไปแล้วไง
โทษที โทษที
เฮ้ย
โทษทีโทษ
ทิ้งคูณแปดได้แล้ว
เดินที
ไปเอาคูณแปดคูณแปด เชียร์ยูโรเชียร์ยูโร
ไปไหนอ่ะเธอทีเธอทีไฟเดอร์กูเป็นคน drop นะกู drop ให้นะไฟเดอร์
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
อ่ะกูไม่รู้กูเป็นคน drop ให้นะไม่เกี่ยวกูนะ drop ให้กู
ไปเถอะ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 
drop ให้
ไปด้วย
เกมนี้แชมป์อยู่ครบ 2,000 ดวงเอาดิ 2,000 ดวงแล้วเอาไปวะ
รอไปจุดมุมหน้าก่อน
เฮ้ยห้ามตายนะเกมนี้สัตว์
เออห้ามตายห้ามตาย
ไอ้บอยมีรถป่ะน่ะ
ไม่มีดิ
เอา
เชียร์ยูโรเชียร์ยูโร
ไอ้ยขอเบอร์พี่ขอเพียงอ่ะ
ครบแล้วเล่นได้แล้วอ่ะ
เล่นได้เล่นได้เล่นได้
พร้อมเข้าจุดตอนเนี้ย
ไว้คูณหกคูณหก
เฮ้ยเอา
ข้างบนข้างบนปีนขึ้นมา
เฮ้ยเดี๋ยวเสียเวลาหมูเฮ้ยเราต้องออกแล้ว
หายใจไม่ออกแล้ว
เฮ้ยพี่กินไหนๆขึ้นไปแล้วเก็บไว้เดี๋ยวอีกสองก้อนที่ข้างหลังน่ะ
ฮะ
ซ้ายมือซ้ายมือ
ซ้ายอ่ะ อีกสองก้อนน่ะ โอ้ยผมก็ไม่รู้จะพูดยังไง เอาเป็นว่าเก็บเองแล้วกัน
อยู่ไหนอะ สาบานนะกูไม่รู้จริง อุ้ย7 อันเลยเหรอ
รอเข้าวงก่อนค่อยทำภารกิจ
เอาดิจัดไป
ภารกิจลับ
จัดไปน้องนัท
7 อันเลยเหรอ7 อันตรงๆเลยนะ
ให้ตายเถอะ
เอาผมพัก 30% แล้วกัน
เกมนี้แชมป์คนละ 500ขอบคุณมากครับพี่แอน
เดี๋ยวคนสั่งแผนไง เออ
เฮ้ยช่องกูบอกว่าแชมป์คนละ500เว้ย
เอาดิ เฮ้ย
เอ้ยเฮียทำไมช่องกูหารวะช่องอื่นไม่หารวะ
เฮ้ย
ต้องเน้นหน่อยวะต้องเน้นหน่อยวะ
เฮ้ย
พี่แอนอย่าไปหารพี่ให้ผมคนเดียวพี่
ทางวงอยู่ไหนวะ
ต้องกลางวงหรอกเพิ่มตอนนี้เอาให้เขาเนี้ยให้รอดก่อน
มึงเปลี่ยนรถดิไอบี
มันมีอยู่แค่ นี้ มันมีอยู่แค่นี้เราอ่ะซ้ายมีไหมซ้ายไม่มีขวามีไหมขวาก็ไม่มี
เชียร์ยูโรเชียร์ยูโร
โอ้
ไปเส้นนี้แหละเพิ่มไปแถวเส้นนี้ก่อนเราต้องหารถใหม่
ยังไม่นอนอีกเหรอพี่
ไอพี่บอยเจอรถใหม่แล้วพี่ข้างหน้า
โอเค
รถตู้เนี่ยนะ
คนแซงได้ปะ ปาดได้ยังไงนนท์
เออพรุ่งนี้กูแจกเสื้อนี่หว่าลืมเลย
ฮะ
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกีนไอ้เหี้ยกีนเขาโพสต้นเดือนไอ้อะไรนะ
ฮะ
ไอ้ที่มึงแจกเสื้อเวลามึงแจกของอะกิฟ
เออ
มึงโพสกูอะกูก็แจกนะเดือนนี้แต่กูโพสเมื่อวาน แล้วก็แจกเนี่ยแจกวันที่30เนี่ยแจกวันเนี้ย
ไอ้เหี้ย
อยากแจกเฉยๆไอ้เหี้ย
ด้านหน้าเขาได้
อ๋อพี่ทุ่ม
ตรงไหนเพิ่ม
มานี่
นิดๆโอเคครับพี่
น้ำมันพี่ 2 ขีดเหรอ
ไปเลย
เพิ่ม
Microphone muted.
เออแล้วมัน
เอ้าพี่เมื่อกี้ไม่ได้เปลี่ยนรถตู้คันนึงเหรอ
Microphone activated.
เปลี่ยนแล้วคันหนึ่งเอามาแล้วคันหนึ่ง
เปลี่ยนแล้วเอามาเพิ่มไง
เอามาเพิ่มไปเฉย
ที่เราไปดูถนนเส้นขวาก่อนก็ได้นะ
โอ้โหไม่มีรถเลยเหรอ ไม่มีเลยเพิ่ม
เดี๋ยว
ไม่มีไม่มีไม่มีจุดเส้นเลย
ไม่มีเลย
ไปเข้า position ให้
ต้องหาน้ำมันเดี๋ยวค่อยไปกับพี่บอยเอาไปถึงบ้านได้อยู่
ไอ้บ้านนี้อาจจะมีรถป่ะมาร์คสามเออ มีป่ะกลางบ้านอะไรเพิ่ม
ไม่มี
โอ้โห
พี่กินเลงดูไปที่โรลเลอร์เลยพี่เผื่อเจอรถเส้นนั้น
เฮ้ยมี buggy อยู่
แล้วก็ครบตีเออมีบางที่ยังไง
พักกี้ก็ยังดูดี
มี buggy โว้ยยังดีกว่านี่หรอกวะ เป็นไรอ่ะพี่กิน
บ้านนี้ไปได้เต็มสองไปได้เลย
งงเลยเฮีย
โคตรเหนื่อยอะ
นี่เพิ่มพี่มีอะไรจะให้
โดนยิงแน่เลย นั่นไง
ขอบคุณ1,000 bit ด้วยนะครับผม
ไอ้บีอย่าพูดเกมนี้
อะไร
มันห้ามตายนะเว้ย
ไม่คือระเบิดในตัวผมมาสี่ลูกแล้วเก็บไม่ได้แล้วเอาไปเลย
เฮ้ย
ไม่
ใครวะมาส่ง quest เนี่ยโอ้
บอก
เกมหน้าไม่ได้หรอ
เฮ้ยพี่กีมเจอน้ำมันแล้ว
โอ้จะพลาดมึงนี่แหละไอ้สัตว์
หมวกหายด้วยเจ้ย
เอ้ยมีคนหกเหลือมีคนหกเหลือในบ้าน
หาหมวกให้หน่อยหาหมวกให้
Microphone muted.
มีแล้วมีแล้ว
หน่อย หาหมวกให้หน่อย
บอกมานะครับ
ไอ้เหี้ยใครมาให้ quest วะ
โอเค
อ๋อนี่มัน quest ดักของพี่กีนนี่หว่าโอ้โห เขาปล่อย quest ดักมาดิ
เฮ้ย ไอ้คุณแต่เหลือคุณแต่เหลือ
อะไรของพี่กีน
คุณแต่เหลือ
เริ่มเอ๋อด้วยแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ย จัด
ฮัลโหลคุณแต่เหลือนะ
เฮ้ย
เออ
บนบ้านเหรอ
หามอไปข้างล่างมี
เออคุณแต่เหลือจะ
เอ้ยไอ้วะเดี๋ยวกูไปลงมึงเพื่อน
มอไซค์ หาเก็บแท่งก่อน
แต่โมแค่ลูกเดียวเอง
พี่บอยบ้านนี้ไปได้เนาะ
Microphone activated.
เฮ้ยเอ้ยชื่อบ้านนั้นน่าไปมากนะถ้าไปได้จริงอ่ะไอ้บอย
ไปได้เดี๋ยวผมเช็คเลย
จะไปเหรอ
บ้านนั้นนะเพื่อน
ไปได้พี่ผมเช็คแล้ว แล้ว
ไหน
นี่ไงบ้านเขาดีเลย
มาพี่กินมา
เออไปเดี๋ยวบอยไปไม่ได้บอย
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวผมต้องเปลี่ยนมอเตอร์ไซค์ว่ะผมเจอมอเตอร์ไซค์แล้ว
เออต้องรีบหน่อย
เฮ้ยมอไซค์กูไอ้บี
อะไรโอ้โห
กูเล็งไว้ไอ้สัตว์
พี่แค่เล็งอ่ะ
ตรงถนน
ไอ้เพิ่มระวังนะเพิ่มถ้ามีคนเก็บนะ
มา
เฮ้ยตรงวะ
จบไปเย็ดแม่
ไอเสียงไกลเสียงไกล
เดี๋ยวพี่มาให้เดี๋ยวพี่มาให้ไปนิดนึงมาหนึ่งมาหนึ่ง
แต่มาหนึ่งอ๋อคือเห็นเป็นตัวเหรอ
เออไม่ชัวร์นะอ๋อควัน airdrop มันคือควัน
มีโอกาสอยู่บ้านเว้ย
airdrop ไงเห็นปะ กูเห็นทะลุไง
บ้านใกล้อะไม่มีบ้านใกล้อะไม่มีไม่
บ้านเคลียร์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 
เฮ้ยถ้าบ้านเคลียร์ข้ามฝั่งไปได้นะข้ามฝั่งไปเช็คเนินเนี้ยเนี่ย
เฮ้ยค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆไปแล้วกันเออวิ่งก่อน
เนินจักยาดอะ รอพี่บอยมาติดผมอะ
เฮ้ยกูอยากได้แบงค์20อีกอันหนึ่งว่ะกูขอหาก่อนดิจะได้แบบ
อะไรนะพี่บอยเอ้ยทุย
มั่นใจมั่นใจหน่อยอ่ะ
ขาดหน้าปืนเนี่ยพี่อุ้ยโอ้โหวงขวาว่ะ
เอ้ยเฮียวงอย่างไกลเลย
เป็นเรื่องนี้เรามุมเส้นขวาได้นะพี่กี้ไม่น่าเกลียดนะ
แต่ว่าพีกว่าเออรีบรีบรีบไปรีบไปดิ
เออต้องไปว่ะต้องไปว่ะต้องเข้าว่ะ
เข้าสุดเข้าสุด
อ่ะ
เรา
เข้าสุด
ไปวิ่งจากขวาสุดมะ
ใช่พี่ผมอยากไปเริ่มจากเนินสองอ่ะเนินสองมีที่เล่นอยู่
เข้าสุดเข้าสุด
ไปดิไปดิไปดิ
ขาวจังวะ
รอ
สูบ
ไอ้เหี้ย
พี่บอยก่อนไม่เต็มอ่ะเราอ่ะต้องรอพี่บอยก่อน
ทุกครั้งอ่ะกูบอกเลย
เราไม่เต็มสูบอ่ะ
รอแล้วเพิ่มไว้
เผื่อได้เหตุไอ้ปื้มระวังนะ
กำลังมากำลังมาเยี่ยมมีแค่รถโง่
ถ้าเราไม่พร้อมพี่กินผมว่าพี่บอยอาจจะเจอคนบู๊มาตามเราเนี่ย
แอร์เย็นเหรอวะ
เราอาจจะโดนสี่ตัวหลังพี่บอยอ่ะ
เพิ่มมึงเร็วมากเลยนะ เออเราถ้าเราครบสี่เนี่ยปื้ม
เออเออไม่ได้ขี่แบบประมาท
เอ อเฮีย
เออเข้าใจแล้วพี่ได้ยินไหมพี่ได้ยินไหม
กูขออย่างนั้นแหละ
โอ้ยบ้านขวามีคน
นี่บ้านขวามีคนใช่ไหม
เออขี่ซ้ายมาหน่อยขี่ซ้ายมาหน่อย
กูดับเครื่องเดินซ้ายรออยู่
งั้นก็ไปอยู่หลุมไปดูหลุมไหมไปอยู่หลุมได้ไหมมีหลุมมีคนมากเพิ่ม
ขี่ระหว่างกลางมา ขี่ระหว่างกลางผมมาได้อยู่ได้อยู่ลายเนี่ยลายเนี่ยลายเนี่ย ลายฟ้า
ลายเขียวใช่ไหม
ได้เขียวกูกราฟเองอะ
ลายเขียวก็ได้ลายเขียวก็ได้
เกิดบอลตัวนึงเกิดบอลตัวนึงตัวไปสามมั้ง
แค่แต่กูกับพี่บอยบนรถตู้ไอ้สัตว์ขึ้นเขาอ่ะยังแม่คิดสภาพดูดิ
เฮ้ยบนเขามีคนบนเขามาสองมีคน
สามสองเอ้า
ต้องมาลายฟ้า
โอเคโอเคโอเค
นี่แล้วงั้นขับแฝกไปแบบปื้มนะปื้มไปเจอ
ขับแสกกลาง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 
มาสองปื้มสามสองมีเนินเล่นอยู่อ่ะ
แสกกลางแสกกลางมาเลยแสกกลางมาเลยตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ยบ้านนี้ก็มีคนบ้านนี้บ้านมาสามก็มีคน
นี่ตามลายกูตามลายกู
เชียร์รถพร้อมความจัดไอ้ปื้มไอ้บี
บ้านมาสามก็มีคน เฮ้ยไอ้เหี้ยรถไอ้มีคนโดนเจาะยางเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
รถพร้อมความจัดไอ้บี
บอยออกซ้ายนี่
กลัว บ้านงานแล้ว
อะไรเนี่ยปื้ม
ไปขี่มาได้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 
ข้างบนยิงข้างบนยิงข้างบนยิงกูไปไม่ได้แล้ว
นี่ขับมาลายฟ้านะขับมาลายฟ้า
หลังมาหนึ่งว่างไหมมาหนึ่งอ่ะ
แป๊บนึงพยายามเช็คอยู่พยายามเช็คอยู่เอ้า
กูไปไม่ได้แล้ว
ไอ้บอลลงอ่ะ
เออกูรถคว่ำกูก็บอกอยู่
มีคนมีคนมี มีคนมี เฮ้ยไปไกลกูไม่ไกล
มันมีรถจอดเฉย
เฮ้ยมีรถจอดอยู่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย ไม่รู้ว่าในผลมีคนหรือเปล่านะแต่เหมือนจะไม่มี
บอยตัวรอดไปก่อนนะพี่
เออพอตัวรอดอยู่
ตัวกูมีรถสามคันบอย ตัวกูไปรับ
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวต้องไปรับพี่เดี๋ยวรอวงนี้ไอ้นี่ก่อนเคลียร์โบกก่อน โอเคหลังคาเคลียร์แล้ว สัญญาณไม่ค่อยดีแล้วว่ะพี่
โอกาสตายสูงมากโอกาสตายสูงมาก
เจอพี่บอยรถว่ะ เจอพี่บอยรถว่ะสัญญาณไม่ค่อยดีว่ะ
เฮีย เออเฮียทำไงดีวะ
กระบะก็ควันดำไอ้เหี้ยรถอะไรไปรับดีวะ
เนี่ยมึงจัดข้างบนนี้ได้จบเลย
เดี๋ยวเดินขึ้นไปเอาเลยเราเดินขึ้นไปช้อนเลยเออ
ได้เลยป่ะล่ะได้
เร็ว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 
ไปชาร์จแม่งเลยไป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 
ไอบอยเดี๋ยวพวกกูปิดเลยเดี๋ยวพวกกูปิดเลย
มันมีตัวเดียวมันมีตัวเดียวมันมีตัวเดียว
เนินหน้าเรามันมีเนินเล่นนะเว้ยตรงนี้ระวังไม่ดูนะเว้ยไหนๆพวกเส้นส้มเนี่ย
คือมันมีรถจอดอยู่รถกระบะแล้วก็มันก็จะมีคนยิง
มันคุณภาพกับบ้านมันคุณภาพกับบ้านนะ
มันเป็นรถ
ใช่ใช่
ฟัง
ยางแตก
ใช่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 
เป็นรถยางแตกอะไรคันนั้นนะผมว่า
รถกระบะปะที่มึงเห็นอะ
ใช่ใช่รถสีเหลือง
เฮ้ยสองคนนั้นไปครับไปครับบนพี่บอยนะบีจะไปค้ำซ้ายให้
อ่ะได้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 
เดี๋ยวกูไปกับเพิ่มกูไปกับเพิ่ม
เดี๋ยวไปค้ำทางลายบ้านเล็กให้ บ้านเล็กดักขวาขาอยู่ใจได้เลย มันยิงรถระเบิดไปแล้ว
ไอ้บีมกู มึงมาเดินได้กับพวกกูได้นะ
เฮ้ยนี่รถผมมีรถอยู่ คนแต่ไม่รู้อยู่ไหน
รถสามยางนะ
หน้าผมมาเหรอ
เออขนาดนั้นกระบะสีทองใช่ไหม
บ้านข้างล่างออกบ้านข้างล่างออก
ใช่เจอแล้วตอนนี้เจออยู่ป่ะพี่บอยตัว mark สี่อ่ะ
ไม่เห็นแล้วไม่ได้ยินแล้ว
แต่ว่าพวกกูขึ้นมาบนเขาแล้วเว้ย
มุมกูมองไม่เห็นอยู่แล้วเข้าใจป่ะแต่บ้านนี้ออกแล้ว
ค่อยเดินนะพี่
บ้านมักสี่ออกแล้วนะ
เออ
มันดักกราฟส้มอยู่เว้ย
ไปแล้ววะ
เฮียนอนต่ำก็ไม่เห็นใครว่ะเพิ่ม
กล้าเดินลึกว่ะ
เออไม่เห็นใครบอลขึ้นมามุมกูขึ้นมามุมกู
เฮ้ยพี่เราเข้าวงต่อ
วงไกลว่ะ
เฮ้ย
ได้
ไอ้ mark สี่ไปโดนรับ mark สี่ไปโดนรับ
พี่บอยรอดป่ะ
เรากลับบ้านเราได้ก่อนอะไอ้บ้านที่เราอยู่เมื่อกี้เพราะบ้านเรามีรถสี่คันเลย
เดี๋ยวผมได้กระบะแล้วเนี่ยกระบะอะไรไม่รู้เนี่ย
เออพี่บีไปดูข้างหน้าหน่อยดิ
พี่ไปเหยียบเนินตรงข้ามก่อนแล้วจะแทง ขา
ตายหมดแล้วตายหมดแล้วไอ้ตี้ mark สี่อะ
เออไอ้บอยมาเอารถเพื่อนตามลายมาเลยเพื่อน
ยิงมาอยู่
ที่บ้านมีรถ สามคันอะ
เราดักมันได้นะเว้ย
แป๊บนึงนะขอดูก่อนนะเผื่อค่าฟรี
แต่ถ้าเราจะเอาแชมป์มันต้องเข้าปะ
เห็นแต่คนว่ะเอ้ยไม่ดิเห็นแต่รถว่ะไม่เจอคนเลยคนอยู่ข้างล่าง
มันอยู่แถวนี้บีอยู่ตรง mark กูมันอยู่ mark สี่เป๊ะๆ
ครับพี่ผมไม่เห็น
มันอยู่ข้างล่างเอาง่ายๆ
เฮ้ย ตรงนี้มีรถร้อยว่ะไปเอาได้เนี่ยเราขับโฉบไปเอาได้นะพี่
แสดงว่ายังไม่มีคนนะดิงั้นไปเนี่ยไปลายนี้เลยไปเล่นลายนั้นเลย
ใช่เนี่ย นั่นๆไปลายปื้มแล้วเดี๋ยวเราค่อยเล่นลายนอกอย่างเงี้ย
โอเค
ไปอย่างงี้ก่อนไปอย่างงี้ก่อนไปอย่างงี้ก่อนนี่ไปอย่างงี้
กูไปรถก่อนไอ้บอยที่รถที่หมู่บ้านมีอีกคันหนึ่งเพื่อน
มีรถตู้ผมจอดแงกอยู่น่ะ
ไอ้เหี้ยแต่เอาจริงโอ้โหเหี้ยแม่งซัดหมดเลยว่ะตัดมันได้นะเว้ยคนมันเหลือ20 คนเองอะ
ครับพี่
เนี่ยตัดได้แหละแต่ว่าเดี๋ยวเนี่ยดักตรงวงดี
มีโอกาสเสียว่ะพี่
ตรงไหนบีมึงยิงใครอะ
นอกวงอะไรพี่
ร้อยเหรอ
พี่บอยไม่มีรถแล้วนะพี่วิ่งไปอย่างนั้นอ่ะ
ไม่กูจะมาแวะดูเฉยๆ
มันมีคนหมวกชมพูวิ่งเข้ามาใกล้ตัวเลยนะพี่ระวังนะ
โอเคอยู่ไกลไปอยู่ไกลไปถอยดีกว่า
ไม่มันอยู่ไกลแบบนอกวงเลยอ่ะ
รถอยู่ตรงไหนคันหนึ่งรถตรงไหนนะกิน
หมู่บ้าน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 
แต่รถตู้โบสถ์อ่ะ รถตู้ที่โบสถ์อ่ะ
หมู่บ้านโบสถ์อะเออโบสถ์อะ
โอเค บนเขาซ้ายมีคนนะเว้ยที่ mark สี่ตอนแรกอะที่กูหลบมันอะ ระวังด้วย
เล็งบ้านนั้นอยู่อ่ะเพิ่มไม่เห็น ไม่น่ามีคนมันน้อยด้วย
โอ้ถ้ามึงได้บ้านนั้นแชมป์แล้วไอ้ปื้ม
เฮ้ย
เชื่อมันนะพี่
ขับรถ ขับมอเตอร์ไซค์นะ
รออยู่ รออยู่รออยู่
ขับแล้ว ขับมาตรงเลย ขับริมหาดไอบี
เฮ้ยเพิ่มออกไปหาเองแน่นอน
ใช่เหรอ
ใช่
เฮ้ยไอ้เชี่ยบ้านผมมีรถอยู่แล้วไอ้สัตว์มีคนไอ้เชี่ยแม่เย็ดแม่เย็ดแม่เย็ดแต่ตัวเดียวว่ะเสียงตัวเดียว
ไอบีเขาสร้างมี เฮ้ย
ขี่มาริมเลยเหรอมาอีกปะมาอีกปะ
ไปอีกตัวนึงไปอีกตัวนึงไปอีกตัวนึง
ตามได้บีเนี่ยมากูตามหน่อย
ไหนแล้วอะถึงไหนแล้วอะ
ไปตัวนึงเลยหน้าพี่ไปแล้ว
ขับไปเรื่อยๆอ่ะ ลง
หน้าพี่
อ๋อเห็นแล้วเห็นมอไซค์แล้วมอไซค์เหรอมอไซค์หลุดมาเหรอ
ขับไปเรื่อย เจ็บนะเจ็บใช่ใช่ใช่มันเจ็บนะ
ไปอยู่ข้างหน้าผมเนี่ย ถามเนี่ย
แต่ว่าปื้ม
ไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ยเมื่อกี้กด map เมื่อกี้กด map แม่งไอ้เหี้ยเอ้ยหายไปเลย เฮ้ยเนี่ยหน้าผมเลย โอ้โหห่วยเอ้ย โอ้ ข้างหน้าเจอขวาขวาขวาหน่อยพี่ขวาหน่อย โอ้ห่วยเอ้ย
ทำได้บอย
แม่งกด map ทีไอ้เหี้ยหาแม่งไม่เจอเลยสัส
บ้านไกลยิงมาบ้านไกลยิงมา
ไปบอยเราต้องวงบอย บ้าน
โอ้ย เหี้ย
โดนป่าวะไม่น่าโดนเลยวะ
ข้างล่าง60
เฮ้ย ไอ้เหี้ยอยู่ตรงนี้กองฟางเนียนอยู่ เฮ้ยผมทันนะเฮ้ยผมทันนะมาฆ่ามันอ่ะ กองฟางยังมาผมไม่ได้ กองฟางมาผมอ่ะ
ฟังไป ฟังไหนวะ
มันยิงกันเองอยู่เนี่ยมันยิงกันเองอยู่เนี่ย
ฟังไหน
กองฟางมาผมเลยมาสองอ่ะ
น้องอื่นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวกูใช้ตามองให้ก่อนมันนะ โอเคแล้ว
ทำละ
ล็อกบอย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 
เออกำลังไป
ช่วยพี่หน่อย
กำลังพาเข้ากองฟางบ้านนี้ไม่น่ามี มันสมองมาจากบ้านข้างล่างพี่แยกได้กับบ้านสี่
กูต้องหลบไหนพี่
นั่นแหละพี่ต้องต่อตูดนั่นแหละ
กูค้ำให้
อย่างนี้เลยปะ
พี่บอลอยู่กองฟางเลยนะ
ข้างหน้าแน่เลยนะ
บ้านบนหัวเราเหมือนเล่น
ข้างหน้าเหรอ
ใช่ใช่กองฟางหน้าเลยเนี่ยที่
อ่ะแล้วมันน็อกยัง
ล็อกแล้ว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 
แล้วแต่มีเพื่อนมันสมองขึ้นมาให้น่ะ
เดี๋ยวกูไปกดดันให้
เพื่อนมันอยู่บ้านอะ
เดี๋ยวกูกดดันให้ จอดกองฟางขวาแล้วกูใช้เน็ตให้
พี่ว่าผมอยากรถพี่ขึ้นไปบ้านหมดนะ
บ้านอยู่ในบ้านปูน
มันสโมกชุบเพื่อนอยู่
อยู่ในบ้านปูนอยู่ในบ้านปูน
เจอแล้ววิ่งออกมาตัวหนึ่ง เจ็บ2ตัวเลย
ทุบแล้วนะในสโมกอะ
น้องตัวนึงบอย
อีก2ตัวกิน ข้างบนสูงๆยิงกู
สโมกซ้ายพี่
เออ
พ่อมึง ไอ้เหี้ยเอ้ยมอเตอร์ไซค์โดนเจาะไปแล้วว่ะพี่ รถพี่กินรถปะ
ไม่คุ้มว่ะมีบักกี้
มันเหยียบหลังคาบ้านมาสองอยู่อะ
แร่ติดว่ะ
บอย
ชาร์จ
แต่ฟางน็อกหนึ่ง
ช่วยได้ปะ
ในควันเหรอ
ไม่อยู่ตรงซากรถอะแท็กเตอร์อะ
ใช่ล็อก
ตัวเดิมตัวเดิม
ล็อกสองแล้ว
ข้างหลังยิงกู
ตัวท้ายไม่รู้อยู่ไหนอะ
ตัวที่กูน็อกก็ยังไม่ได้คิวเลยนะ
ไม่เป็นไรพี่เข้าวงก่อนตอนนี้
กูไม่มีรถด้วย
พี่บอยเข้าไง พี่บอยมาพี่ บอยต้องเคไมค์ขวาไว้ว่ะ
เออ หลังต้นไม้หลังต้นไม้
เฮ้ยใช่
แล้วระเบิด
เหมือนวนไปเล่นเดินตามขวามือได้นะพวกมึงถ้าเจอใครก็เลยเว้ย
เปิดมันตายวงเลยว่ะพี่บอย
น่าจะตายละ
เออ
กูเล่นขวากินกูเล่นขวาไก่บี
ใช่ใช่ใช่ไปเล่นขวาตรงนั้นนะเพื่อนเออที่กูบอก
เนี่ยไปเล่นขวาด้านนอกเลยอะพี่
บีกระสุนทองเยอะป่ะบีกระสุนทองเยอะป่ะ
มีพี่ drop แล้ว drop แล้ว
ดับเลยดับตรงนั้นเลยเฮ้ย
เอาเท่าไหร่อะ
เอากูมีทับ16อ่ะ
drop ไปแล้ว drop แล้ว drop ไปแล้วพี่ drop แล้ว
กูมี30 ทับ 30อ่ะตอนนี้
ผมเหลือ30 70
ซ้ายยิงกันเหลือ11คน2-3ตี้เอง
บ้านเนี้ยตีเต็ม
ระเบิดใคร
บนซ้ายบนซ้ายเพื่อนมากู
มันอยู่บนเนินมันอยู่บนเนินมันอยู่บนเนิน
ใช่ใช่ใช่
มันมีหลังคาบ้านด้วย
เดี๋ยวเดินมากูอ่ะ
เฮ้ยเราต้องออกขวาพี่
กูมาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว
ไปซื้อขวากับผมหน่อยพี่กินไหม
กำลัง บีเดี๋ยวพี่วิ่งดีกว่าบี
โอเคผมไปซื้อไกลนะ ผมซื้อในวงอ่ะ
เผื่อปิด score kill มาได้เว้ย
มันเหลืออยู่10 มันเหลืออยู่7คนเองเนี่ยเหลือ4แล้ว
ตัวซ้าย เหมือนในควันหน้ากูตัวหนึ่งเลยวะสมมติเข้าไปวะ
มึงจะเอาป่ะกินกูจะชิดบ้านไปช่วยเลย
ไม่เอาชิดได้ชิดได้
เออ
หมายถึงว่าแบบกูมันมีควันเกิดขึ้นแต่กูไม่เฮ้ยสนายยิงกูว่ะจะเดินไกลเฮ้ยอยู่ดีก็ขึ้นมายิงเลยอ่ะเข้าใจปะเนี่ยเดินเนี้ย ใกล้กว่านั้นใกล้กว่านั้นมาผิด
หมู่บ้านผมไม่เห็นว่ะพี่บอย
อันนี้มันคือนอกวงหมดเลย
มันเหลือแค่นี้แล้วบีน่าจะเหลือแค่นี้แล้ว
เดี๋ยวแค่ไหนขอกราฟหน่อยหรือ mark อะไรพวกนี้หน่อย
เนี่ยอยู่แถวๆ mark 4เนี่ยบี
ผมไปที่หมู่บ้านกับพี่บอยก่อนได้ปะ
เอาง่ายตีสุดท้ายกูฝั่งนั้นหมดเลยไอบี ตีสุดท้ายน่าจะ
เฮ้ยเปล่า อ๋อเสียงมึงไอสัตว์ตกใจ
มีคนเอ้ยไม่ใช่พี่มีรถกันอยู่นั่นน่ะเห็นปะ
เอาอะไรบ้างวะ
กูเห็นแล้วมันวิ่งอยู่กิน
กูต้องเก็บกระสุนทองก่อน
เชี่ยมันเฮ้ย
มันรู้ปะ
เออมันมองมาแต่แบบกูไม่ชัวร์แต่มันมองมานะ
ใช่ไหม แต่ช็อตกูตกใจเพราะว่ามันขึ้นมายิงกูเลยโดยที่มันไม่มอง
ไหนอะ
มันหลบไปแล้วนี่เดี๋ยวมันจะเข้าตรงนี้บี มันจะเข้าตรงนี้เนี่ยมันจะไปอย่างนี้ ตามกราฟกู
อุ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะโอ้ไม่ใช่
กองฟางนี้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 มากูเออว่ะกู
ไอ้นี่แล้วนะวิ่งมาแล้วอยู่กลางยืนอยู่กลางถนนเลยยืนกลางถนนเลยตรงนี้เลย
ตรงนี้แล้วกินตรงนี้แล้ว mark เลยกลางถนน
โอ้ไม่น็อก ทำได้ป่ะบอย
ทำได้
ซ้ำแล้วซ้ำแล้วซ้ำแล้ว เดี๋ยวไม่ให้2 เมตรไอ้สัตว์
เดินซ้ายกูสองตัวไปมันมองกูอยู่เนินนี้เนินนี้กูมาให้หนึ่งสองตัวเลย
พี่บอยวัดอยู่หนึ่งหนึ่ง
อุ้ย เฮ้ย เหี้ยอะไรวะสามตัวเลยบอยครบเลย
กูชุบมึงได้เปล่า
ชิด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 ตรงนี้ชิดอยู่มั้งหนึ่งมึงพลิกซ้ายยิงได้ จะมาชิดบ้านกูจะถึงบ้านกูแล้ว
ว่าโปกิน
ใช่ปะ
มันโผล่มาใส่กูเลย
ยิงก่อนเลยอะ นังเนตพี่ แฟดว่ะแฟด
สองตัวที่ชิดนะสองตัว วิ่งซ้ายวิ่งชาร์จมึงสองตัวเลย วัดซ้าย อีกตัวมาขวาขวาตัวซ้ายตัว
ตัว อีกตัวกำแพง
เจ็ดแม่ ยัง
ว้าว ว้าว ไอสัตว์
แล้วคือพี่บอยคือผมรู้อนาคตไงเพราะพี่ทำได้ไง คือผมรู้อนาคตไง คือผมรู้อนาคตไงว่าพี่ทำได้ไงพี่บอย
โคตรเหม็น
เอาไอ้เหี้ยเกมหลุดเลยสัตว์
ไอ้กูมันไม่น่าโผล่
ก็มาดิครับ
พี่แต่
แต่เมื่อกี้ช็อตกูอะ